เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับกรณีที่รถขนเงินของบริษัทแซมโก้นั้นถูกปล้น
ค่ะ
นะครับ ก็ได้ผู้ต้องหาก็คือในขณะนั้นเนี่ยเป็นพนักงานชั่วคราวของสำนักงานไปรษณีย์ชลบุรี
ค่ะ
ที่ชื่อว่านายธนชัยยานูครับ
ครับ
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาจำคุกไปฟรีๆครับ ที่บอกว่าฟรีๆนั้นเพราะว่าศาลอุทธรณ์ภาคสองนั้นพิพากษายกฟ้องครับ
ค่ะ แต่คือสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือติดคุกฟรีไปแล้วนะคะหนึ่งปีแปดเดือนนานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าย้อนกลับไปตอนที่ศาลชั้นต้นเนี่ยเขามีคำสั่งยกฟ้องก็คือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ต่อให้ยื่นเรื่องอุทธรณ์เนี่ยศาลก็บอกว่าให้อยู่ในคุกก่อนเนี่ยนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายธนชัยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปเจอกับคุณพ่อซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้วยอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ
ครับ
แล้วนายธนชัยเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์วันที่โดนจับกุม เขาบอกว่าตอนนั้นจำไม่ได้หรอกว่าวันที่เท่าไหร่ รู้แค่ว่าเป็นวันจันทร์ เพราะ
โอ้โห
กำลังทำงานอยู่
อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับ บอกว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับกุมขณะกำลังทำงาน
ค่ะ
มีตำรวจนอกเครื่องแบบนี่แหละมาคุมตัวไป
ค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อหาว่า
ครับ
ไปร่วมกันปล้นรถขนเงินใช่ไหมอ่า
แต่ตอนนั้นปฏิเสธแล้วนี่
แล้วก็บังคับด้วย อ้าวก็แน่นอน
อืม
ถ้าไม่ได้ทำก็ต้องปฏิเสธก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบบังคับให้สารภาพ พร้อมทั้งยังสอนให้เดินในลักษณะที่ขากระเพลกด้วยนะฮะ พร้อมกับนำเอาภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยมาย้ำให้ดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งสามารถที่จะเล่าเหตุการณ์อย่างปะติดปะต่อได้
อืม
แต่เป็นการบังคับ
ค่ะ
ค่ะก็
อันนี้จากการบอกเล่าของคุณธนชัยยานูนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้มีทนายเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือต่อสู้คดีจนจนเรียกได้ง่ายว่าผู้พิพากษาเองเนี่ยยกฟ้องคดีนี้ไปนะครับ
ค่ะ แต่คือสิ่งที่คุณธนชัยอยากได้ก็คือโอกาสค่ะ เพราะว่าติดคุกไป หนึ่งปีแปดเดือนนะคะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว ขาดโอกาส เพราะว่าในช่วงที่ถูกจับกุมเนี่ยกำลังจะสอบเป็นพนักงานไปรษณีย์ด้วย
ครับ
ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่ตอนที่จับกุมผมก็แถลงข่าว ก็ทำให้ผมแล้วก็ญาติผมเสียหาย แล้วก็ที่ทำงานด้วยไปรษณีย์ยะคีรีเสียหายด้วยครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่มีงานทำไม่มีอะไรเลยครับผม อันดับแรกคือหน้าที่การงานผมเสียแน่ ก็คือว่าไม่กี่เดือนผมก็จะสอบบรรจุของไปรษณีย์ยะคีรีครับ ก็คือว่าโดนจับผมก็ไม่มีสิทธิ์สอบ แล้วก็ต้องเป็นหนี้เขา
ต้องบอกว่าอิสรภาพครั้งนี้ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าอาจจะมีกระบวนการทางศาลฎีกาขึ้นมาได้แต่ยังไงแล้วก็ถ้ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นเขาบอกว่ามีหน่วยงานเนี่ยที่จะต้องมาจ่ายค่าเยียวยาเป็นค่าสินไหมในช่วงที่ต้องจำคุกไปหนึ่งปีแปดเดือนแต่ยังไงก็ไม่คุ้มครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะ
ค่ะ ก็ในฝั่งของทนายความของนายธนชัยเขาก็บอกนะคะบอกว่าคือตอนนี้ผู้เสียหายก็คือนายธนพลเนี่ยนะคะเออขออภัยนายธนชัยเขาก็ไม่ต้องการจะฟ้องร้องคนที่เกี่ยวข้อง
นายธนชัยครับ
ก็เลยพยายามตรวจสอบหน่วยงานต่างๆนะคะที่จะมาช่วยจ่ายค่าสินไหมให้ ซึ่งหน่วยงานที่จะมาจ่ายก็คือกระทรวงยุติธรรมค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้คดีอาจจะสิ้นสุดในศาลอุทธรณ์แต่ว่าอาจจะมีช่องทางให้ขึ้นฎีกาขึ้นมาอีกก็ต้องรอให้คดีถึงที่สุดจริงๆซะก่อน
คือหลังจากนี้ก็ต้องรอคดีถึงที่สุด เพราะว่าตอนนี้คดียังยังไม่ถึงที่สุด คือ คดีต้องห้ามฎีกาก็จริงแต่ว่า เขาทางฝ่ายโจทก์เขาอาจจะขออนุญาตฎีกาหรือว่าขอรับรองฎีกา เงี้ย แล้วแต่ถ้า เขาไม่ได้รับอนุญาตหรือรับรองให้ฎีกาก็คดีก็จะถึงที่สุดแต่หลังจากคดีถึงที่สุดแล้ว เราก็ต้องเรียกร้องในส่วนที่เขาสูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นค่าชดเชยในการที่เขาต้องไปติดคุก หรือ ว่าจะมีหน่วยงานไหนที่ดูแลเขาตรงนี้ เราก็ต้องเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดตรงนั้นอีก อีกอีกที
เบื้องต้นต้อง
ค่ะ
ชื่นชมคุณธนชัยนะครับว่ากรณีนี้เนี่ยก็คือไม่คิดแก้แค้นไม่คิดเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เขาต้องจำคุกไปแบบฟรีๆแต่วอน
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับช่วยหาผู้ต้องหาตัวจริงให้ได้
ครับ
อืม
นะครับจับมาให้ได้แล้วก็ลงโทษให้ได้เพราะว่าเวลาผ่านไปเกือบสองปีแบบนี้เนี่ยคนเอาเงินเอาไปไหน
อืมแล้วมูลค่าไม่ใช่น้อยๆหกล้านกว่าบาทด้วยนะคะก็ต้อง
ใช่
ค่ะ
รีบตามตัวแล้วก็ที่สำคัญคือฝั่งคุณพ่อเองเนี่ยเขาก็บอกดีใจนะลูกชายเนี่ยพ้นโทษแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณหลายฝ่ายเลยทั้งทนายความ
คนผิดตัวจริงค่ะ ค่ะ
ครับ
นายประกันด้วยที่ช่วยเหลือทุกช่องทางเลย